ฉลองชาแนล เสนอ รายการ ฉลองอยากเล่า สยองต้องเล่า ตอน ล่าไอ้เคี่ยมด้วน ดัดแปลงจากนวนิยายผจญภัยตื่นเต้นสยองขวัญ ของฉลอง เจยาคม ที่เขียนขึ้นจากเรื่องจริงของของจระเข้ร้าย ผู้สร้างตำนานโหดฆ่าชีวิตผู้คนนับจำนวนไม่ถ้วน จนกลายเป็นมัจจุราชร้ายใต้ผืนน้ำแห่งคลองชะอวด จนกระทั่ง เจ้าหน้าที่บ้านเมืองร่วมกับชาวบ้าน ต้องหาทางล่า เหตุการณ์การออกล่า ฆาตกรเดรัจฉานผู้คลานสี่ขาตัวนี้ ดำเนินไปอย่างน่าตื่นระทึกทุกจังหวะ ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมรับฟังเรื่องราว อันน่าระทึกใจในครั้งนั้นได้ใน ล่าไอ้เคี่ยมด้วน เขียนและเล่าโดย ฉลอง เจยาคม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผมฉลอง เจยาคม ผู้ประพันธ์และเล่าเรื่อง ล่าไอ้เคี่ยมด้วน ผู้ฟังครับ ในใน งานเขียนหนังสือของผม ผมมีวิธีปฏิบัติที่ถือเป็นธรรมเนียมอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนที่จะลงมือเขียน ผมจะต้องลงมือศึกษาค้นคว้าสร้างความเข้าใจกับเรื่องนั้นๆ ในระดับที่จะอธิบายด้วยวาจาให้คนอื่นเข้าใจได้ แล้วถึงจะลงมือเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ จะนำเรื่องจากบทประพันธ์มาทำเป็นหนังสือเสียง ผมก็ยังยึดถือปฏิบัติตามธรรมเนียมเก่าของตัวเองนะครับ นั่นก็คือขอทำความเข้าใจกับผู้ฟัง ถึงที่มาที่ไปของเรื่องที่จะนำเสนอ มาว่ากันเรื่องล่าไอ้เคี่ยมด้วน ที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟัง ต่อจากนี้ไปนะครับ ล่าไอ้เคี่ยมด้วน เป็นงานที่ผมได้เขียนขึ้นมาจากเรื่องที่ได้ฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่ เล่าให้ฟัง ให้ฟังมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในลำคลองชะอวด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ญาติของผมหลายคนตกเป็นเหยื่อของจระเข้ร้ายตัวนั้น เนื่องจากว่า ถิ่นฐานบ้านเดิมของผมนั้น อยู่ในละแวก พื้นที่จระเข้ร้ายตัวนั้นออกอาละวาด แม้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะฝังอยู่ในหัวของผมมาตั้งแต่เยาว์วัย แต่เมื่อถึงคราวจะถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือ กลับพบว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ โดยเฉพาะในการนำเสนอรายละเอียดที่เป็นสาระ เพื่อเพื่อจะให้งานเขียนชิ้นนี้ ไม่ใช่เป็นเพียงนิยาย ที่ใช้อ่านหรือฟังกันเพลินๆ หากต้องการจะให้สาระความรู้ ในเรื่องชีวิตของผู้คนสองฝั่งคลองชะอวดสมัยนั้น ตลอดจนวิธีปราบจระเข้แบบโบราณ พร้อมกับใช้ความ พร้อมกับให้ความสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจ ตามตามแบบ นิยายผจญภัยไปด้วยในตัว ก่อนจะลงมือเขียนเรื่องนี้ ผมจึงได้ลงไปดูสถานที่จริง และศึกษาวิธีการปราบจระเข้ที่คนสมัยนั้นได้ใช้กันจริงๆ กับผู้เฒ่าผู้แก่ในย่านคลองชะอวด เลยลงไปถึงอำเภอหัวไทรและปากพนัง ซึ่งก็นับว่าโชคดี ที่ตอนนั้นยังมีผู้เฒ่าผู้แก่หลายคน ที่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ที่ได้อยู่ในเหตุการณ์ สมัยที่ จระเข้ร้ายตัวนั้นออกอาละวาด และบางคน ก็เคยได้เห็นตัวจริงๆของจระเข้ร้ายตัวนั้น แม้ว่าจะเห็นตอนที่ตายแล้วก็ตาม หลังจากไปศึกษาดูสถานที่จริงแล้ว ผมก็มาศึกษาในทางวิชาการเพิ่มเติม เพื่อจะให้งานเขียนชิ้นนี้ออกมาถูกต้องตามความเป็นจริง และให้สาระทางวิชาการไปด้วย ซึ่งก็นับว่าเป็นที่น่ายินดี ที่หลังจาก หนังสือเล่มนี้ ได้พิมพ์แพร่หลายออกไป ได้รับความนิยมในระดับที่ในระดับที่น่าพอใจ จนทำให้ผมมีกำลังใจ ในการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวต่างๆ เพื่อมาเขียนเป็นหนังสือเป็นนิยายต่อไป หลังจากเรื่องล่าไอ้เคี่ยมด้วนได้แพร่หลายออกไป ก็ก่อให้เกิดการตื่นตัวขึ้นพอสมควรในกลุ่มคนในพื้นที่ จนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีมานี้ ผมได้มีโอกาส ย้อนกลับไปดูสถานที่ที่จระเข้ตัวนี้ออกอาละวาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้เห็นสิ่งหนึ่ง ซึ่ง สร้างความภาคภูมิใจให้ผมเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือ ศาลากลางน้ำ เมื่อเมื่อจอดเรือแวะเข้าไปดูที่ศาลานั้น ก็พบว่า มีรูปปั้นจระเข้หางด้วนตัวหนึ่ง ซึ่งปั้นด้วยปูนซีเมนต์ สอบถามจากผู้คนบ้านใกล้เรือนเคียงศาลาแห่งนั้น ทราบว่า สถานที่สร้างศาลาและวางรูปปั้นจระเข้นั้นคือ สถานที่ตายและพบศพ ของจระเข้ร้ายตัวนั้นตัวที่ผมนำเรื่องราวมาเขียนเป็นนวนิยาย และชาวบ้าน ที่ได้รับรู้รับทราบร่วมกันรื้อฟื้นเรื่องราวในครั้งนั้น โดยปะติดปะต่อเรื่องราวจากผู้อยู่ในเหตุการณ์จริงต่างๆ จนสามารถชี้จุดที่จระเข้ร้ายตัวนั้นเสียชีวิตได้อย่างชัดเจน จึง ได้ร่วมกันสร้างศาลาขึ้นครอบ และสร้างรูปปั้นจระเข้ขึ้นไว้ที่นั่นเพื่อให้เป็นหลักฐานให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาและเล่าขานถึง สืบต่อไป และนี่คือที่มาของ นวนิยายเรื่องล่าไอ้เคี่ยมด้วนนะครับ ซึ่งต่อจากนี้ไปผมจะดัดแปลงเป็นนิยายเสียง ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ โดยจะขอเริ่ม ตั้งแต่บทที่หนึ่งเป็นต้นไปครับ ล่าไอ้เคี่ยมด้วน บทที่สอง เขมพากะละมังใส่ปลาไปยื่นให้ย่าแล้วบอกน้องสาวว่า พ่อได้ลูกไอ้เข้มาด้วยละขมิ้น เด็กหญิงมีท่าทางตื่นเต้น แม้พวกเขาจะคุ้นเคยกับสัตว์น้ำในลำคลองนั้นแทบทุกชนิด แต่สำหรับจระเข้แล้ว พวกเด็กๆไม่ค่อยจะได้เจอบ่อยนัก เหรอตัวใหญ่ไหม เด็กหญิงถามด้วยความสนใจ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หรอกตัวเท่านี้เอง เขมคิดหาสิ่งเปรียบขนาดเท่าที่หาได้ และในที่สุดก็เอาน่องตัวเองเป็นที่เปรียบ กี่ตัวล่ะเด็กหญิงซักต่อไป เด็กชายทำท่าคิดนิดหนึ่งก่อนจะตอบ สามตัวมั้ง พ่อเอาไปไหนแล้วล่ะ ขมิ้นถามต่อ ยังอยู่ พ่อมัดมันไว้ในเรือ เขมพูดจบเดินออกไป น้องสาวละจากงานที่ช่วยย่าทำอยู่ลุกขึ้นทำท่าจะตามพี่ชายออกไปด้วยแต่ผู้เป็นย่าถามขึ้นซะก่อนจะไปไหนล่ะ ไปดูลูกไอ้เข้จ้ะย่า เด็กหญิงหันกลับมาตอบ พร้อมหยุดอยู่ที่ปากประตูห้องครัว ไอ้เข้ที่ไหนอีกล่ะ ย่าถามเปรยๆพ่อจับมาได้ พ่อจับมาได้ เขมซึ่งไปยืนรอน้องสาวอยู่หน้าห้องครัวตอบย่าแทนน้องสาว พ่อเองจับลูกไอ้เข้มาอีกแล้วเหรอ ย่าถามเชิงบ่น มันจะเอามาทำอะไรของมันนักหนาวะ ย่าบ่นพึมพำ สองพี่น้องไม่สนใจ เดินตามหลังกันออกไป ตั้งใจจะไปที่ท่าเรือหน้าบ้าน แต่พอโผล่ไปหน้าบ้านมองลงไปในคลองไม่เห็นมีพ่ออยู่ในเรือแล้ว เด็กชายจึงบอกน้องสาวว่า สงสัยพ่อเอามันไปไว้ในคอกหมูอีกแล้วล่ะ อันพวกเราไปดูกัน ขมิ้นทำท่าตื่นเต้น เด็กหญิงพูดจบเขมก็เดินนำหน้าน้องสาวเลียบไปตามชายคาบ้าน แล้วเลี้ยวไปยังหลังบ้าน ซึ่งเป็นบริเวณคอกหมู เด็กทั้งสองพบผู้เป็นพ่อยืนอยู่ข้างๆคอกหมู พวกเขาจึงตามเข้าไปยืนใกล้ๆแล้วถามว่า พ่อ ลูกไอ้เข้อยู่ไหน เด็กหญิงขมิ้นถามขึ้น นั่นไง ผู้เป็นพ่อตอบพร้อมชี้ไปที่ปรักหมู ซึ่งตอน ซึ่งตอนนั้นมีลูกจระเข้สามตัว ถูกมัดปากมัดขาทั้งสี่นอนแอ้งแม้งอยู่ในนั้น เด็กหญิงจ้องลูกจระเข้เหล่านั้นอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันมาถามพ่อ พ่อจับมันได้ยังไงคะ มันติดเบ็ด เด็กชายนั่งลงยองๆควานหากิ่งไม้มาได้อันหนึ่ง แล้วเอายื่นไปแหย่ลูกจระเข้ พอไม้เรียวไปถูกตัวจระเข้น้อยก็ดิ้นคลุกคลัก และแสดงสันดานดิบออกมาโดยพยายามจะกัดไม้แต่ก็กัดไม่ได้ เพราะปากถูกมัดไว้คงคงทำได้แค่เอาปากมากระแทกปลายไม้เรียวแต่ก็ทำเอาเด็กชายตกใจทิ้งไม้เรียววิ่งหลบไปยืนอยู่หลังพ่อ มันยังไม่สิ้นฤทธิ์อีกแน่พ่อ เขมบอกพ่อ ไอสัตว์เปรตพวกนี้มันไร้กาจมันสามารถกินคนได้นะลูก ขินบอกลูก มันดุตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะพ่อดูสิขนาดมือไม้ถูกมัดไว้หมดก็ยังดุอีก มือไม้มันไม่เท่าไหร่หรอกลูก ไอ้เข้นี่เขาให้ระวังมันที่หาง เพราะเวลามันจะทำร้ายคนหรือสัตว์ด้วยกันมันจะใช้หางฟาดเหยื่อก่อน เวลามันจะกินอะไรก็ใช้หางนี่แหละฟาดเหยื่อเข้าปาก ขินอธิบายให้ลูกชายฟังโอ้โห หางแค่นี้นะพ่อเด็กชายร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น อย่างนี้มันน่าตัดหางทิ้งให้หมดเลยนะพ่อมันจะได้ทำร้ายเราไม่ได้ เขมพูดตามประสาเด็ก แต่ผู้เป็นพ่อกลับได้ความคิดบางอย่าง จริงสิหางมันนี่แหละร้ายกาจนักตอนที่เมียเราตายไอ้ ไอ้แหว่งก็ใช้หางฟาดเรือที่ลำเภานั่งไปกับเราล่ม แล้วมันก็ตรงกับมาคาบลำเภาพาจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเรา ขินนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่เสียเมียรักไปและก็พลันให้เกิดความแค้น สัตว์ผู้เป็นเจ้าแห่งคุ้งน้ำพวกนี้ขึ้นมาตะหงิดตะหงิด เขาจะรู้สึกอย่างนี้ทุกครั้งที่นึกถึงการตายของลำเภาผู้เป็นเมีย ตั้งแต่ตั้งแต่ขินเสียเมียรักไปเพราะเจ้าฆาตกรใต้น้ำครั้งนั้น ก็ทำให้เขาเริ่มเกลียดพวกสัตว์สี่เท้าผู้เป็นเจ้าแห่งคุ้งน้ำพวกนี้อย่างแรงกล้า ก่อนที่เมียของเขาจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ถ้าถ้ามีลูกจระเข้ติดเบ็ดที่เขาไปวางจับปลาเขาก็จะปลดและปล่อยมันไปบ้าง แต่หลังจากที่เมียของเขาต้องจบชีวิตเพราะบรรพบุรุษของเพชฌฆาตใต้ท้องน้ำพวกนี้แล้ว ขิน ก็จงเกลียดจงชังพวกมัน ทุกครั้งที่เขาจับมันได้ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เขาจะไม่ยอมปล่อยลงน้ำอีกเลย ฆ่าทิ้งเสียในลำคลองบ้างเอามาฆ่าที่บ้านบ้างไม่เคยปล่อยให้รอดไปได้สักตัว จริงสินะมันน่าตัดหางทิ้งทั้งคลองเลย ต่อไปมันจะได้ไม่มีหางไปทำร้ายใครได้อีก ขินพูดพลางพยักหน้าขึ้นลงช้าๆงั้นตัดหางมันให้หมดเลยพ่อเขมสนับสนุนเต็มที่เพราะเขาก็แค้นจระเข้พวกนี้ไม่น้อย เพราะมันเป็นฆาตกรฆ่าแม่ของเขาและเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาและน้องสาวต้องกำพร้าแม่ตั้งตั้งแต่อายุยังน้อย เขมเคยคิดเช่นนั้น อันเองไปเอาพร้ามา พร้าอยู่ไหนพ่อเขมถามอย่างเอาจริง พ่อวางไว้ข้างเสานอกชาน เขมวิ่งปรือเข้าไปในบ้านเขาหายไปสักครู่ก็กลับมาพร้อมกับพร้าคมวาวได้แล้วพ่อ เขมบอกพร้อมยื่นพร้าให้พ่อ ขินขินรับพร้าไปแล้วก็พาปีนข้ามคอกเข้าไปยืนในคอกหมู ใกล้กับที่ลูกจระเข้นอนอยู่ เขาลองเอาพร้าแย่บริเวณหางของลูกจระเข้ มันดิ้นคลุกคลักพร้อมตวัดหางอย่างแรงตามสัญชาตญาณ ไอ้เปรตร้ายนักเหรอกูอยากรู้นักว่าถ้าไม่มีหางพวกมึงจะทำอะไรใครได้ ขินพูดพลางเงื้อพร้าขึ้นแล้วแล้วฟันฉับลงบนโคนหางของลูกจระเข้ตัวหนึ่งฉับ สิ้นเสียงนั้น ลูกจระเข้โชคร้ายตัวหนึ่งก็สูญเสียอวัยวะสำคัญอย่างหนึ่งไปทันที นั่นคือหางขาดออกไปจากร่างกลายเป็นจระเข้ไม่สมประกอบ มันดิ้นคลุกคลักด้วยความเจ็บปวดเลือดไหลออกมานองพื้น ขินมองบาดแผลของมันด้วยความสะใจ ขมิ้นเบือนหน้าหนีด้วยความสยองกลัว ฟันมันให้หมดเลยพ่อ เขมเชียร์อย่างรู้สึกสนุก ขินฟันฉับเข้าให้อีกตัวเด็กหญิงเด็กหญิงทนดูต่อไปไม่ไหวเธอเอามือปิดหน้าแล้ววิ่งกลับเข้าบ้านไป และสักครู่ หญิงวัยชราผู้มีศักดิ์เป็นใหญ่สุดในบ้านนั้นโผล่ออกมาและเดินตรงมาที่สองพ่อลูกยืนอยู่ มึงไปทำมันทำไมไอ้ขิน ไอ้เขียดถามลูกชาย เมื่อเห็นว่าอะไรเป็นอะไร ขินเงียบ จนป่านนี้แล้วแกยังไม่เลิกทำอะไรบ้าๆอย่างนี้อีกหรือ ทำอะไรบ้าๆที่ยายเขียดว่าก็คือความอาฆาตแค้นต่อจระเข้ ถึงกับจ้องทำลายล้างผลาญเผ่าพันธุ์ของมันโดยการฆ่าทุกครั้งที่เจอและสามารถฆ่าได้ ไม่หรอกแม่จนกว่าฉันจะฆ่ามันให้สูญพันธุ์ไปจากคลองนี้ ขินตอบเสียงหนักแน่น เอ็งจะทำบาปจำกรรมกับสัตว์พวกนี้ไปถึงไหนกันวะไอ้ขิน ก็ไม่ใช่เพราะมันหรอกหรือที่ฆ่าพ่อฆ่าเมียฉัน ขินเถียงเสียงดัง ยายเขียดส่ายหน้าอย่างรู้สึกหน่ายพลางกล่าว เอ็งจองเวรจองกรรมแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานเจริญเนน ใช่ ฉันจะจองเวรจองกรรมกับไอสัตว์พวกเปรตนี้ไปตลอดชีวิต ขินตอบอย่างเอาจริงเอาจัง ยายเขียดเห็นดังนั้น จึงต้องหันมาใช้วิธีเอาน้ำเย็นเข้าลูบ แม่ขอเถอะลูกเอ้ย เลิกทำเวรทำกรรมกับพวกมันได้แล้ว แล้วนี่เอ็งเอามันมาทรมานทำไม ปล่อยมันไปเสียเถอะลูก ไม่มีทาง สำหรับไอสัตว์เปรตนี้ถ้าถ้าลองได้ติดมือฉันแล้วรอดไปได้ยาก ยายเขียดถอนใจ อย่างหน่ายต่อความรั้นของลูกชาย เออข้าเบื่อที่จะพูดกับเอ็งละ กรรมใดใครทำคนนั้นรับเอารับเอาผลไปก็แล้วกันเนาะ พูดจบหญิงชราก็เดินกลับเข้าบ้านไป แต่พอแกหายเข้าไปในบ้านได้ครู่เดียวก็ก็มีเสียงเรียกดังลั่นกลับมา กับข้าวเสร็จแล้วมากินข้าวกันได้แล้ว ขินยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม สายตาจ้องนิ่งอยู่ที่กองเลือดของลูกจระเข้ เขาพอใจที่ได้เห็นเจ้าสัตว์พวกนั้นได้รับความทรมาน เขมเห็นพ่อยืนนิ่งเหมือนไม่ได้ยินเสียงเรียกของย่าจึงเข้าไปกระตุกมือพลางบอก พ่อพ่อไปกินข้าวกันเถอะ พ่อขินไม่พูดอะไร ยื่นพร้าที่ถืออยู่ให้ลูกแล้วก้มลงหยิบหางจระเข้ที่ฟันขาดออกมาโยนเข้าไปไว้ใกล้ตัวมัน ซึ่งยังคงดิ้นทุรนทุรายอยู่ด้วยความเจ็บปวด ไปกันเถอะพรุ่งนี้ค่อยมาฆ่ามันทรมานมันไว้สักคืน พูดจบสองพ่อลูกก็พระจากที่นั้นมา ยายเขียดจัดสำรับเรียบร้อยขินขินแวะล้างมือและล้างหน้าล้างตาครู่หนึ่งก่อนที่จะตามเข้ามาร่วมวงกับแม่และลูกๆยายเขียดตักข้าวใส่จานให้ทุกคนเสร็จก็พูดกับลูกชายว่า ไอ้เข้นั่นน่ะนะ ปล่อยมันไปเถอะลูกฆ่ามันก็เป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆขินเงียบแต่แววตาบ่งบอกถึงการคัดค้าน เอ็งจะโกรธจะแค้นพวกมันไปถึงไหนกัน นี่เรื่องมันก็ผ่านมาเกือบจะสิบปีแล้วนะ ถึงเอ็งจะฆ่าพวกมันให้หมดคลอง พ่อกับเมียของเอ็งก็ไม่ฟื้นขึ้นมาได้หรอก ขินยังนั่งเงียบ สมองนึกย้อนไปถึงวันที่ต้องเสียเมียรักไปกลางคุ้งน้ำในวันนั้น จบ บทที่สอง ขอเชิญคุณผู้ฟังรับฟังเรื่อง ล่าไอ้เคี่ยมด้วนต่อได้ ในบทที่สาม สวัสดีครับ ท่านรับฟังเรื่องนี้จบแล้วมีความเห็นอย่างไร อยากจะเสนอแนะอะไรก็ขอเชิญแสดงความเห็นได้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่หากเป็นการขอคำตอบเป็นการส่วนตัว ก็ขอให้เขียนมาใน inbox ส่งมาใน เฟซบุ๊ก ชื่อฉลอง เจยาคม คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เคารพครับ ในช่อง YouTube ของผมที่ชื่อช่องฉลอง Channel นะครับ ผมได้นำเสนอรายการต่างๆที่น่าสนใจอีกหลายรายการ เป็นต้นว่า รายการฉลองอยากเล่า ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ให้สาระและบันเทิง ส่วนใหญ่จะถอดความมาจากหนังสือที่ผมเขียน และได้รับความนิยม ตอนนี้นำเสนออยู่หลายแนวนะครับ หลักๆก็มี หนึ่ง แนวผี ในชื่อบันทึกคนเห็นผี ซึ่งมีประมาณ หนึ่งร้อย ตอนครับ สอง แนวกฎแห่งกรรม ในชื่อ กรรมอุทาหรณ์ อุทาหรณ์จากผู้ทำกรรมและผลที่ได้รับ ก็นำเสนอเป็นตอนๆเช่นเดียวกันครับ มี ประมาณ หนึ่งร้อย ตอนเช่นเดียวกันครับ สาม ชุดเสือสมิง เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องวิญญาณเสือสมิงและอาถรรพ์ต่างๆ อันเขียนชุดนี้นะครับ ผมนำเสนอในรูปแบบของนวนิยาย หนึ่งชุดมีประมาณ ยี่สิบ เรื่องครับ ซึ่งได้รับความนิยมสูงมากครับ บางเล่มได้รับการตีพิมพ์ต่อเนื่องกันถึง ยี่สิบ ครั้งครับ มียอดจำหน่ายไป เฉียดแสนเล่ม ซึ่งก็จะได้นำมาทำเป็นหนังสือเสียง นำเสนอให้ท่านฟังได้ฟรีๆ ผ่านทางช่องนี้นะครับ สี่ ครับ แนวประวัติศาสตร์ ในชื่อฉลอง เล่าเรื่องเมืองไทย ในชุดนี้ครับผมนำผลงานที่เขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งได้ตีพิมพ์ไปแล้วและเคยได้รับความนิยมพิมพ์ซ้ำๆกันหลายครั้งและเห็นว่ามีสาระมีประโยชน์นะครับ มีประมาณ สามสิบ เล่มครับมาอ่านเป็นหนังสือเสียงนำเสนอให้ได้ฟังกันฟรีๆนะครับ นอกจากแนวต่างๆที่ผมนำเสนอมาแล้วนะครับยังมีแนวอื่นๆอีกมากมายเช่น แนวไสยศาสตร์ นะครับแนว ตื่นเต้นสยองขวัญแนวความเชื่อแนวศาสนานะครับซึ่งผมจะ ประมวลนำมาเสนอเป็นลำดับถัดไปนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับก็กดเข้าไปฟังหรือว่าเข้าไปชมได้ใน YouTube ที่ช่องฉลอง Channel นะครับหรือ ชมหรือว่า ฟัง ผ่านแฟนเพจนะครับชื่อฉลอง เจยาคมเหมือนกันครับ ในแฟนเพจนะครับมีความพิเศษไปกว่า YouTube ที่หนึ่งตรงที่ท่านสามารถ อ่านข้อความได้ด้วยครับเพราะว่าผมนำเสนอเป็นรูปของงานเขียนด้วยนะครับ ถ้าท่านหาไม่เจอก็เพียงแต่ท่านค้นหาโดยการพิมพ์ชื่อของผมครับคือชื่อฉลอง เจยาคมซึ่งก็คงจะเห็นอยู่ที่ปกแล้วนะครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube หรือว่า Google ก็ได้ครับ แล้วผลงานต่างๆของผมก็จะโชว์ขึ้นมา ท่านก็สามารถเข้าไปเลือกชมได้นะครับ ทั้งหมดนี้ผมมีความตั้งใจทำ แล้วก็ตั้งใจให้ท่านได้ฟังได้ชมกันฟรีๆเลยครับ หวังว่าคงจะได้พบกันผ่านผลงานต่างๆของผมนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ